และภาพก็ตัดมาทางด้านของท่านโซคัง ซึ่งท่านโซคังในตอนนี้ก็ได้มาหาผู้คุมหอเบญจธาตุซึ่งผู้คุมหอเบญจธาตุจะเป็นคนที่คอยดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ คอยดูแลคนที่จะเข้าไปได้ คัดคนที่จะเข้าไปได้นั่นเอง โดยการมาของท่านโซคังก็มาเพื่อแนะนำศิษย์ของเขา ในการเข้าร่วมหอเบญจธาตุในด้านความสามารถของลูกศิษย์ของเขา ก็มีความสามารถมากพอในการเข้าร่วมได้เหมือนกัน แต่พอผู้ดูแลหอเบญจธาตุได้ตรวจสอบรายชื่อของเหล่าลูกศิษย์ท่านโซคังแล้ว ตัวเขาเองก็ไม่ได้ตอบตกลงไปแต่อย่างใด เพราะรายชื่อที่ได้รับมานั้น เป็นรายชื่อเพียงแค่ผู้คนที่มาจากอาณาจักรกลาง เป็นดินแดนที่ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น ถือว่าเป็นดินแดนที่อ่อนที่สุดในการเข้าร่วมหอเบญจธาตุในครั้งนี้ ตัวผู้ดูแลเองเขาเลยก็ไม่ได้ตอบตกลงไปแต่อย่างใด แถมก็ยังไล่ท่านโซคังหนีออกไปจากที่นี่ด้วย จึงทำให้ท่านโซคังถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในการกระทำของผู้ดูแลแบบนี้ แต่สุดท้ายตัวเขาเองก็ต้องยอมออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ผู้ดูแลก็ได้กล่าวดูถูกท่านโซคังไป เป็นเพียงแค่ผู้ดูแลอาณาจักรตอนหลังเท่านั้น กล้าคิดที่จะมาร้องดีกับเขา มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนทางด้านของท่านโซคัง ในตอนนี้ก็ได้กลับมาหาลูกศิษย์ทั้งสี่นะครับ ซึ่งตัวเขาก็มีความเป็นกังวลเป็นอย่างมาก เพราะถ้าเกิดว่าไม่สามารถนำเอาทั้งสี่เข้ารวมหุบเขาเบญจธาตุได้ เกรงว่าพระเอกก็คงจะต้องตำหนิติเขาแน่ๆนะครับ ในตอนนี้ก็เลยแบบว่าคิดหาวิธีคิดน้อยคิดใหญ่ว่าควรที่จะเอาอะไรยังไงดี ถึงแม้ว่าทั้งสี่จะบอกกับท่านโสคังว่าพวกเขาก็ไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเข้าไปฝึกฝนที่หุบเขาเบญจธาตุได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เวลาในการฝึกฝนเอง ก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้เหมือนกัน แต่ว่าท่านโสคังก็ได้รับปากกับพระเอกไว้แล้ว ว่าจะให้ทั้งสี่คนเข้าร่วมในการฝึกฝนหุบเขาเบญจธาตุ ตัวเขาก็จะทำได้ให้ได้เหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วก็สามารถคิดวิธีออกได้นะครับ ในตอนนี้ก็ต้องรีบพาทั้งสี่มุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเลย ซึ่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพายุหิมะน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วบริเวณรอบๆ ยากในการเดินทางพอสมควร แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถมุ่งเดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายอยู่ดี ในสถานที่แห่งนี้มันก็จะมีคล้ายๆพระราชวังพระราชวังหนึ่งนะครับ ที่ตั้งตระหง่านแบบสวยงามที่กลางหุบเขาน้ำแข็งแห่งนี้ แถมพอพวกเขาทั้งห้าคนมาถึง มันก็มีเสียงจากใครบางคนได้พูดบอกกับเขา ให้ออกไปจากที่นี่ซะ ผู้บุกรุกที่มายังสถานที่แห่งนี้ ถ้าเกิดว่าไม่รีบออกไปจากเสียงเตือน ก็เกรงว่าทุกคนก็อาจจะถูกโจมตีเล่นงานก็เป็นได้ ซึ่งในตอนนั้นเองนะโซคังก็พยายามที่จะพูดบอกกับท่านโซผู้นั้นไป ในการที่เขานั้นมายังสถานที่แห่งนี้มาเป็นการดีไม่ได้มาเพื่อบุกรุกมาที่นี่เพื่อมาแนะนำศิษย์ให้กับท่านโสได้รู้จักจึงทำให้ท่านโสก็ไม่เชื่อในสายตาอยู่แล้วนะครับผมเพราะท่านโสคังถือว่าเป็นผู้ดูแลที่มาจากอาณาจักรตอนล่างในการที่จะหาลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์มาให้แก่เขาได้นั้นมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหมือนกันตัวเขาก็ไม่ยอมเชื่อนะครับก็ยังได้กล่าวขู่ท่านโสคังไปอีกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไม่รีบออกไปจากที่นี่แล้วหรอก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเลยละกันแต่ท่านโสคังก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าลูกศิษย์ที่เขานั้นพามาเป็นลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์จริงๆค่าพลังที่สามารถวัดได้ก็เกินหกสิบกันไปหมดแล้วในตอนนั้นเองท่านโสที่ได้รับฟังคำพูดของท่านโสคังตัวเขานั้นก็ถึงกับต้องยอมเชื่อเลยทีเดียวนะครับเพราะศิษย์ที่มีความสามารถค่าพลังเกินหกสิบนั้นถือว่าเป็นศิษย์ที่มีพรสวรรค์จริงๆสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องยอมปรากฏตัวมานะครับซึ่งท่านโสผู้นี้ก็จะเป็นจักรพรรดิชวนปิงแห่งหุบเขาน้ำแข็งของอาณาจักรตอนบนแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงทุกคนอยากที่จะได้รับตัวเขานั้นเป็นอาจารย์เลยก็ว่าได้แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะได้กลายเป็นศิษย์ของเขานั้นจะเป็นคนที่เขานั้นคัดสรรเองเท่านั้นนะครับในตอนนี้พอได้ยินคำพูดของท่านโสคังว่าทั้งสี่คนมีค่าพรสวรรค์เกินหกสิบกันหมดแล้วตัวเขาก็เลยต้องยอมปรากฏตกมานำเอาหินวัดค่าคุณสมบัติออกมาให้กับทุกคนได้วัดค่าพลังเลยนะครับจึงทำให้ตัวเขาที่เห็นทุกคนที่ได้วัดค่าพลังแล้วก็รู้สึกตกใจจริงๆนะครับเพราะคนที่อยู่ในอาณาจักรบนส่วนมากไม่มีใครที่จะสามารถวัดค่าพลังได้สูงกว่านี้ได้แม้แต่กระทั่งตัวเขาก็ได้หกสิบพอดีนะครับแต่ว่าคนพวกนี้ถึงแม้ว่าตอนอยู่อาณาจักรร่างจะมีค่าพลังห้าสิบต้นๆกันเท่านั้นแต่พอขึ้นมาที่อาณาจักรบนแล้วค่าพลังของพวกเขาวัดได้เกินหกสิบกันหมดเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้ก็เชื่อได้เลยว่าคนที่ท่านโสคังพามาถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์สมคำร่ำลือสมคำพูดของเขาจริงๆในตอนนี้ก็เลยได้แบบว่านำเอาคิดตันชิ้นหนึ่งออกมานะครับเป็นคิดตันที่จะวัดว่าใครกันที่จะเหมาะเป็นลูกศิษย์ของเขาจริงๆก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นปลดปล่อยพลังสุดแข็งแกร่งออกมาเข้าใส่หินวัดค่าพลังนี้นะครับจึงทำให้ในตอนนี้ทุกคนที่ได้ทำการวัดค่าพลังเข้าไปหรือว่าเสริมพลังเข้าไปแล้วมันก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เขานั้นสนใจนะครับก็จะเป็นนายน้อยอูที่มาจากตระกูลเหลงนะครับผมซึ่งตัวเขาเองก็จะมีพลังที่สอดคล้องกับทโสปิงซึ่งจะมีความสามารถพลังน้ำแข็งเหมือนกันนะครับจึงทำให้ทโสชวนปิงก็คิดว่าจะรับนายน้อยอูคนนี้กลายเป็นศิษย์ของเขาจะเต็มใจหรือเปล่าโดยนายน้อยอูก็เต็มใจจะได้รับพันอาจารย์ชวนปิงกลายเป็นศิษย์ของเขาอยู่แล้วจะถือว่าอนาคตของเขาก็อาจจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ ในตอนนี้ก็ต้องตอบตกลงไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับจึงทำให้ท่านโสคังก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันเพราะทั้งสามคนนี้ก็มีความสามารถเหมือนกันจะสามารถกลายเป็นศิษย์ของท่านโสชวนปิงได้หรือเปล่าแต่ว่าท่านโสชวนปิงก็ไม่สามารถรับศิษย์ได้เพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีความสามารถในการสอดคล้องกับพลังของเขาถึงแม้ว่าจะรับเป็นศิษย์ก็จะไม่สามารถที่จะช่วยให้ทั้งสามคนนั้นมีพรสวรรค์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าทะลุขีดจำกัดของตัวเองได้แต่เรื่องนั้นก็ควรจะไม่ต้องเป็นกังวลอยู่แล้วถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่สามารถรับเป็นศิษย์ได้แต่ก็ยังมีเพื่อนๆของเขาอีกสามคนสหายของเขาก็อาจที่จะมีพลังสอดคล้องกับทั้งสามคนและก็รับการเป็นศิษย์ได้เหมือนกันท่านโสชวนปิงก็ได้เรียกเหล่าสหายของเขาออกมาเลยนะครับเพียงแค่ปรากฏออกมาก็รับรู้ได้เลยว่าทั้งสามคนนี้แข็งแกร่งมากสามารถฉีกห้วงมิติทะลุมายังสถานที่นี้ได้โดยตรงเลยนะครับจึงทำให้ทั้งสามคนที่ได้มาเจอกับท่านโสชวนปิงก็ได้กล่าวทักทายกับท่านโสชวนปิงและก็ได้ถามไปเหมือนกันในการที่เจ้าเรียกพวกเรามายังสถานที่นี้ก็คงจะต้องมีเรื่องดีๆให้กับพวกเราใช่ไหมล่ะโดยท่านโสชวนปิงก็ได้พูดบอกกับทั้งสามไปว่าข้ามีเด็กที่มีความสวรรค์ความสามารถเด็กพวกนี้อาจที่จะมีพลังในการสอดของพลังกับพวกเจ้าและพวกเจ้าอาจที่จะยอมรับพวกเขากลายเป็นศิษย์ก็เป็นได้จึงทำให้ทั้งสามก็สงสัยเลยทีเดียวนะครับว่าเด็กพวกนั้นเป็นใครกันแน่แต่ตอนนี้พอได้สัมผัสได้ถึงพลังของเด็กทั้งสามคนแล้วพวกเขาก็รับรู้ได้เลยว่าทั้งสามคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆถึงแม้ว่าฐานการบ่มเพาะพลังในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่ถ้าเกิดว่าฝึกฝนไปในอนาคตก็เกรงว่าก็อาจจะเป็นคนที่ไร้เทียมทานเหมือนกันซึ่งก็จะมีทัพโสที่มาจากสำนักกระบี่นะครับพอได้เห็นรูปร่างลักษณะท่าทางของหวังชีหมิงแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกมีความสนใจพอสมควรนะครับก็ได้ทำการปลดปล่อยพลังดาบของเขาในการเข้าโจมตีหวังชีหมิงไปซึ่งก็ไม่เป็นการโจมตีเพื่อทำร้ายแต่อย่างใดนะครับเป็นการโจมตีเพื่อทำการตรวจสอบดูว่าหวังชีหมิงมีความสามารถแบบไหนกันแน่ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับเพราะร่างกายของหวังชีหมิงเป็นร่างกายที่ไม่ธรรมดาเป็นร่างกายของเทพดาบในตำนานต่างที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ในตอนนี้แม้แต่กระทั่งตัวเขาก็ยังไม่ได้มีความสามารถมากมายขนาดนี้ในสมัยที่ยังมีอายุราวๆเท่ากันนะครับรับรู้ได้เลยว่าหวังชีหมิงเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆก็ได้กล่าวชื่นชมขอบคุณชวนปิงไปที่แนะนำศิษย์ที่มีความสามารถแบบนี้ให้แก่เขาตัวเขาก็เลยได้พูดถามกับหวังชีหมิงไปว่าตัวเจ้าเต็มใจที่จะเป็นลูกศิษย์ของข้าหรือเปล่าแต่หวังชีหมิงก็ได้ตอบกลับกับท้าวโสนักดาบไป ว่าตัวเขานั้นได้เคยเรียนรู้ทักษะดาบมาจักรพรรดิดาบคนก่อน ว่าข้าน่าจะนับถือท่านเป็นอาจารย์ในการฝึกฝนข้าต่อจากนี้ แต่ทว่าอาจารย์คนเก่าของข้าถึงแม้ว่าข้าจะไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาของเขา แต่เขาก็เคยสอนข้าให้แข็งแกร่งขึ้นแบบนี้ข้าก็ยอมรับนับถือเขาเป็นอาจารย์เหมือนกัน ตัวท่านจะเต็มใจหรือเปล่า จึงทำให้จักรพรรดิดาบผู้นี้ก็ถึงกับรู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับวีวังชีมิงมีอาจารย์มาก่อนนะครับ ก็ได้ระเบิดพลังออกมาด้วยความโมโหเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องกันหรือเปล่านะฮะในตอนนี้ก็จะเป็นตอน อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก นะครับทุกคนสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะครับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ